อ๋อ
ยายกับหลานหลานใส่เสื้อสีขาว
เออยังว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
มันสาเหตุจากอะไรที่พอรู้ไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจทราบหรอกแต่ความที่คือห่วงแต่แค่ห่วง
เด็กคนนี้เรียนอยู่ที่ไหนปวชที่ไหน
ที่โคราชเนี่ยดูโทรทัศน์อยู่ไงก็มาแลกเคาะยาย เอาตังค์มาให้200ฝากแกซื้อของไงแบบที่บ้านนั่นน่ะ
อ๋อมีห้องน้ำในตัว
จ้ะก็ได้ยินข่าวอ่ะ หลานแกฆ่าแก โอ้โหตกใจหมดเลยเชื่อไหมโอ้โหทำไมทำได้ ตกใจหมดเลยนอนกลางคืนนอนไม่หลับเลย
อืม
สงสารยายแกน่ะ
สงสารยายเนาะ
อ่ายายแกก็ดีแกก็ไม่เลยไปคุยกับใครมานั่งมาเดินมาคุย
แก มาหาป้านี่ใช่ไหม
มาเดินคุยแล้วแกก็กลับห้อง
อืม
ไปฮานอยอ่ะ
ถูกหวยฮานอย
คงอย่างนั้นละมั้งจริงไม่
แสนกว่าบาท
คงอย่างนั้นละมั้งเห็นยายแกเล่าให้ฟังว่าพ่อมันส่งเงินมาให้100,000พ่อมันถูกหวยยังไงก็ไม่รู้
อืม อ๋อ
เราก็ไม่เข้าใจหรอกเออยายถูกหวยมันเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยายถูกหวยแสนหนึ่งก็เลยตีเอาเงินเลย
คงอย่างนั้นละมั้งยังไงก็ไม่รู้แต่ฉัน
อืมยายเป็นคนถูกหรือว่า
ยายอ่ะ
อ๋อยายถูกเอง
อ๋ออยู่แปดริ้วเหมือน
ปิดกุญแจไว้ นี่ใช่ไหมที่เจอแกประจำใช่ไหมที่
แล้วก่อนผมอยู่ห้องในตอนนี้
ป้า นะทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันหลานส่งหลานส่งอะไรแล้วก็ไปโลตัสไปไหน
อ๋อ
บ้านก็อยู่แกงซอย
รถแกใช่ไหมพี่นี่
ใช่ครับนี่ประจำ
อืม อืม อ้าวพี่สวัสดีครับ วิ่ง คิวนี่
ครับ